ยินดีต้อนรับกลับสู่ Auto Speed Vibes ช่องที่รวบรวมความเร็วความหรูหรา และนวัตกรรมล้ำยุคไว้ ในที่เดียวหากคุณหลงใหลในความแรงดีไซน์อนาคต และประสบการณ์การขับขี่ที่เร้าใจคุณมาถูกที่แล้ววันนี้เราจะพาคุณไปพบกับการเปิดตัวสุดยิ่งใหญ่ของปี Mazda RX-8 รุ่นใหม่ Generation สองพันยี่สิบหก ที่เพิ่งเปิดตัวอย่างเป็นทางการและกำลังเขย่าวงการรถสปอร์ตทั่วโลก Mazda ได้ทำในสิ่งที่หลายคนคิดว่าไม่มีทางเกิดขึ้นอีกครั้ง คืนชีพ RX-8 สุดคลาสสิกด้วยแนวคิดใหม่ ที่ล้ำสมัย และนี่ไม่ใช่แค่การปรับโฉมเล็กน้อยเท่านั้นแต่คือการออกแบบใหม่ทั้งหมด จากรากฐาน พร้อมเทคโนโลยีใหม่ล่าสุดดีไซน์ ล้ำอนาคต และจิตวิญญาณของตำนานยังคงอยู่ครบถ้วน ใช่ครับ เครื่องยนต์โรตารี่กลับมาแล้ว Mazda ใช้เวลาหลายปีในการพัฒนาให้สะอาดขึ้นประหยัดพลังงานมากขึ้น และเชื่อถือได้มากขึ้น RX-8 รุ่นใหม่นี้มาพร้อมระบบไฮบริดโรตารี่แบบ สอง โรเตอร์ที่ผสานการทำงานรวมกับระบบไฟฟ้าอย่างลงตัวไม่ใช่แค่เพื่อความเก่า แต่คือการพัฒนาเพื่ออนาคตระบบนี้ไม่เพียงแต่ให้เสียงเครื่องยนต์สุดเร้าใจแบบดั้งเดิม แต่ยังตอบสนองต่อมาตรฐานสิ่งแวดล้อม และประสิทธิภาพในยุคใหม่ได้อย่างสมบูรณ์แบบ ในด้านดีไซน์ RX-8 ปี สองพันยี่สิบหก เรียกได้ว่าโดดเด่น สะดุดตามันยังคงรูปร่างแบบคูเป้ทรงสปอร์ตเอาไว้แต่เพิ่มเส้นสายที่เฉียบคมขึ้นไฟหน้า และท้ายแบบเลดสุดล้ำตัวถังที่กว้างขึ้น และต่ำลงทำให้ดูดุดันยิ่งขึ้น เส้นสายบนตัวรถออกแบบมาอย่างพิถีพิถันแบบ Kodo ดีไซน์ที่เป็นเอกลักษณ์ของ Mazda และถูกยกระดับขึ้นอีกขั้น จุดเด่นที่แฟนๆ RX-8 รู้จักกันดี ประตูหลังแบบ Suicide Door ยังมีอยู่แต่ครั้งนี้ถูกออกแบบ ให้เรียบเนียนกลืนไปกับตัวรถมากยิ่งขึ้น เมื่อเปิดออกคุณจะพบกับภายในที่ผสานความเรียบหรูแบบมินิมอลเข้ากับอารมณ์รถแข่งอย่างลงตัว ภายในห้องโดยสารเป็นแบบดิจิทัลเต็มรูปแบบหน้าจอ แอล อี ดี แบบโค้งขนาด สิบสี่ นิ้วแสดงข้อมูลการขับขี่แบบเรียลไทม์ระบบนำทาง และการเชื่อมต่อที่ล้ำสมัยพวงมาลัยแบบท้ายตัดหุ้มด้วย Alcantara พร้อมแป้นเปลี่ยนเกียร์หลังพวงมาลัย ให้ความรู้สึกพรีเมียมแบบรถแข่งโดยแท้ เบาะนั่งเป็นอีกหนึ่งไฮไลท์เบาะ bucket ที่ทำจากคาร์บอนไฟเบอร์น้ำหนักเบาออกแบบมาเพื่อให้กระชับตัวเวลาขับแบบสปอร์ตแต่ยังคงนั่งสบายเมื่อขับขี่ไกลวัสดุภายในห้องโดยสารใช้หนังกลับและคาร์บอนไฟเบอร์พร้อมแสงไฟ ambient ที่เปลี่ยนตามโหมดการขับขี่ทั้งหมดนี้ให้ความรู้สึกพรีเมียมและใส่ใจในทุกรายละเอียด ด้านสมรรถนะก็ไม่ธรรมดาเครื่องยนต์โรตารี่ไฮบริดให้กำลังรวม สามร้อยเจ็ดสิบ แรงม้าอัตราเร่งจาก ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงภายในเวลาไม่ถึง สี่จุดห้า วินาทีมาพร้อมระบบเกียร์อัตโนมัติ Dual Clutch แปด Speed ที่ให้การเปลี่ยนเกียร์นุ่มนวลและฉับไวเป็นพิเศษ และแน่นอน ระบบขับเคลื่อนล้อหลังยังคงอยู่ให้ความรู้สึกขับขี่ที่คม และเชื่อมโยงกับถนนแบบรถสปอร์ตของจริง Mazda ยังพัฒนาแพลตฟอร์ม เอส เค วาย เอ ซี ที ไอ วี อาร์ ใหม่ โดยใช้โครงสร้างอลูมิเนียมน้ำหนักเบาผสมเหล็กกล้า ทำให้ตัวถังแข็งแรงแต่ไม่หนักเกินไประบบช่วงล่างเป็นแบบ Adaptive พร้อมโหมดการขับขี่หลากหลายเช่น Eco Sport และ Track ไม่ว่าคุณจะขับขี่ในเมือง หรือบิดโค้งบนเขา RX-8 รุ่นใหม่นี้ สามารถปรับตัวให้เข้ากับทุกสถานการณ์ และใช่ครับ มี Drift Mode ด้วย เพราะ Mazda รู้ว่ารถคันนี้สร้างมาเพื่อนักขับที่หลงใหลในการควบคุมไม่ใช่แค่ขับแล้วจบนี่คือรถสำหรับสายซิ่งสายคลาสสิก และคนที่โหยหาความรู้สึกจากการขับขี่ในยุคที่ทุกอย่างกลายเป็นดิจิทัล RX-8 คันนี้เชื่อมโลกเก่าและโลกใหม่ไว้ด้วยกัน เรื่องความปลอดภัยก็ไม่ได้น้อยหน้าระบบ ไอ เอ ซี ที ไอ วี เอส อี เอ็น เอส อี สองจุดศูนย์ ใหม่ล่าสุดของ Mazda รวมทั้งระบบช่วยเบรกอัตโนมัติระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบ เอ ไอ กล้องรอบคัน และระบบช่วยรักษารถ ให้อยู่ในเลนเพิ่มความมั่นใจในการขับขี่ได้อย่างมาก อีกสิ่งหนึ่งที่ทำให้ RX-8 แตกต่างคือเสียงเครื่องยนต์ Mazda ใช้เวลานานหลายปีในการปรับจูนเสียงของระบบโรตารี่ผสมไฟฟ้าให้มีเอกลักษณ์เสียงที่ได้ ไม่ใช่เสียงปลอมๆแบบรถ อี วี แต่เป็นเสียงจริงที่ไต่ระดับอย่างเร้าใจเมื่อเร่งรอบสูง เป็นเสียงที่ชวนหลงใหล และทำให้คุณอยากเหยียบคันเร่งซ้ำแล้วซ้ำเล่า เรื่องราคายังไม่ได้ประกาศอย่างเป็นทางการทั่วโลก แต่มีการคาดการณ์ว่า ในรุ่นพื้นฐานจะเริ่มต้นประมาณ หนึ่งจุดหก ล้านบาท และรุ่นท็อปอาจไปถึง สองจุดสอง ล้านบาท ซึ่งเมื่อเทียบกับสิ่งที่คุณจะได้รับ เครื่องยนต์สุดยูนิคดีไซน์สุดล้ำ และสมรรถนะระดับตำนานถือว่าคุ้มค่ามาก Mazda ไม่ได้สร้าง RX-8 ขึ้นมาเพียง เพราะทำได้แต่เพราะควรทำนี่ไม่ใช่แค่การคืนชีพของรถสปอร์ตคันหนึ่ง แต่มันคือคำประกาศว่า Mazda ยังเป็นแบรนด์ที่หลงใหลในความรู้สึกของการขับขี่ ไม่ว่าคุณจะเป็นแฟนรุ่นเก่าของ RX-7 และ RX-8 หรือเป็นคนรุ่นใหม่ ที่เพิ่งได้สัมผัสโลกแห่งโรตารี่ RX-8 รุ่นปี สองพันยี่สิบหก จะมอบประสบการณ์ที่น่าตื่นเต้นให้กับทุกคนรถคันนี้คือความบ้าคลั่งที่สง่างาม เป็นอนาคตที่มีจิตวิญญาณของอดีต และเหนือสิ่งอื่นใด นี่คือ Mazda ที่แท้จริง ขอบคุณที่รับชมการพรีวิวรถสปอร์ตสุดล้ำแห่งปี Mazda RX-8 รุ่นใหม่ ปี สองพันยี่สิบหก ถ้าคุณชอบวิดีโอนี้ และอยากติดตามรถใหม่รีวิว และเทคโนโลยียานยนต์ล่าสุด อย่าลืมกดติดตาม และเปิดแจ้งเตือนด้วยนะครับที่นี่คือ Auto Speed Vibes ที่ซึ่งทุกการเดินทางมีเรื่องเล่า แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าขับขี่ให้สนุกอย่าหยุดหลงใหลความเร็ว